สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันเตมินนะคะ ครูกศนตำบลหัวทะเลนะคะ สถานที่ตั้งกศนตำบลหัวทะเลนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ตั้งอยู่บ้านหนองสองห้องหมู่สี่นะคะ โดยใช้งบประมาณจาก ชาวบ้านนะคะ และชุมชนในการก่อตั้งเป็นศูนย์สาธิตนะคะ แล้วก็ปล่อยให้รกร้างนะคะ เราก็เลยขออนุญาตนะคะ ทางผู้นำชุมชนนะคะ อาคารไม่ได้ใช้งานเราก็เลยทำเรื่องขออนุญาตมาจัดการเรียนการสอนที่นี่นะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมหรือบริบทในกศนตำบลนะคะ กศนตำบลหัวทะเลนะคะ มีกศนตำบลเป็นเอกเทศ มีการจัดการใช้งานนะคะเป็นสัดเป็นส่วน สิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอนค่ะ ด้านลักษณะชุมชนรอบกศนตำบลนะคะ ชุมชนส่วนใหญ่นะคะ เป็นกึ่งเมืองนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ของเรานะคะจะประกอบอาชีพรับจ้างทำเกษตรทำนา แล้วก็ค้าขายเป็นหลักนะคะ บริบทชุมชนนะคะ สิ่งแวดล้อมภายนอกของกศนตำบลนะคะ ประกอบไปด้วย สิบสอง หมู่บ้านนะคะ มีในชุมชนนะคะจะมีการสัญจรคมนาคมนะคะ มีถนนเดินทางได้สะดวกนะคะ มีเทศบาลตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลนะคะ วัดโรงเรียนและก็สถานที่เรียนรู้ต่างๆอื่นๆอีกมากมายค่ะ สัมพันธภาพระหว่างบุคคลในองค์กร กศนตำบลหัวทะเลนะคะ มีครูรับผิดชอบในกศนตำบลทมวลทั้งหมดสองท่านนะคะ การดำเนินงานร่วมกับกศนอื่นๆในการจัดกิจกรรมร่วมกันต่างๆ ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างกศนตำบลหัวทะเลกับชุมชนและบุคคลในชุมชนนะคะ กศนตำบลหัวทะเลโดยครูกศนตำบลนะคะ ให้ความร่วมมือกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะคะ หัวหน้าหน่วยงานต่างๆ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือรวมกระทั่งประชาชนในชุมชนนะคะ ในการให้บริการความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการความรู้ทางด้านอาชีพนะคะ ทักษะทางด้านอาชีพต่างๆ หรือแม้กระทั่งการสำรวจนะคะ ประชากรในชุมชนต่างๆนะคะ ครูกศนตำบลก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างมากนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างกศนตำบลกับเครือข่ายนะคะ กศนตำบลหัวทะเล โดยครูกศนตำบลนะคะ ให้ความร่วมมือกับองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ ในกศนตำบลนะคะ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ อยู่สม่ำเสมอนะคะ การจัดการเรียนการสอนของเรานะคะ บรรยากาศของกศนตำบลนะคะ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพบกลุ่ม การใช้สื่อออนไลน์ การจัดกิจกรรมต่างๆ ตามหน้าที่นโยบายที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถค่ะ